สัญญาณไฟยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ สายวันนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมขบวนรถธรรมดาที่สองศูนย์หนึ่งนะครับ วันนี้ได้ คุณต้าแมนนะครับ คิว เอส วาย หมายเลข ห้าสองหนึ่งแปดนะครับ
โปรดทราบผู้โดยสารที่อยู่ภายในบริเวณของสถานีทุกท่าน ขอความกรุณาอย่าวางทรัพย์สินสิ่งของมีค่าไว้ปราศจากผู้ดูแล เนื่องจากภายในสถานีมักจะมีมิจฉาชีพเข้ามาเดินลักทรัพย์สินของผู้โดยสาร ขอให้ผู้โดยสารเก็บสิ่งของมีค่าของท่านไว้กับตัว เพื่อความปรารถนาดีจากการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณครับ
แหมวันนี้เต็มไวนะครับ เป็นขบวนรถธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะครับ ขบวนที่สองศูนย์หนึ่ง ก็ได้ คิว เอส วาย ทำขบวนด้วยนะครับ วันนี้แหมดูหล่อเลย อ่าแล้วก็ ปรับเปลี่ยนเวลาออกจากสถานีกรุงเทพนะครับ จากเวลา เดิมนะครับ ที่เคยออก เก้าโมงครึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ออกเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ใครที่อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็ บอกให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ก็มีเวลาเผื่อมาอีกได้นะครับ อย่างน้อยก็ ใครที่แบบจะมาไม่ทันงี้อ่า ก็มาถึงก็อาจจะได้เจอขบวนรถรออยู่นะครับ เพิ่ม ช้ามาอีก สี่สิบห้า นาทีนะครับ เพิ่มเวลาให้อีก สี่สิบห้า นาที ก็ไปถึงสถานี อ่าพิษณุโลกก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ